สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เรามาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาหรมและครนกันต่อนะครับ ก่อนที่จะไปเรียนพี่ขอ บอกนิดนึงนะครับว่า พอดีโจทย์ ของของคลิปนี้นะครับ <coughs> พี่เอามาจากหนังสือเรียน ของเก่านะครับ ซึ่ง พี่หา เฉลยไม่ได้ คือ พี่จะบอกว่าพี่ไม่มีตัวเช็คนะครับว่า สิ่งที่พี่ทำไปไอ ข้อสอบไอแบบฝึกหัดที่พี่ทำไปนั้นถูกหรือไม่ถูก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนทำแล้ว ได้คำตอบไม่ตรงกับพี่หรือพี่ ทำผิดตรงไหน อันนี้น้องๆสามารถ อบอกพี่ได้นะครับ แย้งพี่ได้นะครับ คอมเมนต์ไว้ ที่บริเวณใต้คลิปได้เลยนะครับ ว่าพี่ทำผิดตรงไหน เดี๋ยวพี่จะมาแก้ไขให้นะครับ ถ้าเกิดพี่ทำผิด อ่ะ เราไปเริ่มกันเลย มาข้อหนึ่งนะครับ เขาบอกจงหาจำนวนนับที่มากที่สุด ที่หาร สิบห้า ยี่สิบสาม และ สามสิบเอ็ด แล้วเหลือเศษ หนึ่ง สอง และ สาม ตามลำดับ จงหาจำนวนนับ จงหาจำนวนนับที่มากที่สุด หมายความว่าไงครับ หาจำนวนนับที่มากที่สุดที่หาร สิบห้า แล้วเหลือเศษหนึ่ง หาร ยี่สิบสาม แล้วเหลือเศษสอง และ สามสิบเอ็ด เหลือเศษสาม จำนวนนับคือ ตัวอะไรไม่รู้ อันนี้เขาให้เราหาถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้คิดยังไงครับ ข้อนี้ต้องใช้อะไรครับ หรมหรือครน หาจำนวนนับเพื่อที่จะไปหารตัวพวกนี้ หารตัวตัวนี้หารทั้งสามตัวเลย แสดงว่าต้องเป็นหรมครับ อ่า แล้วทีนี้วิธีคิดคิดยังไง จำนวนนับที่มากที่สุดที่หารแล้วเหลือเศษ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้มันหารลงตัวต้องทำยังไงครับ ก็เอา สิบห้า ไปลบ หนึ่ง ยี่สิบสาม ไปลบ สอง แล้วก็เอา สามสิบเอ็ด ไปลบ สาม ใช่ไหมครับ ได้เท่าไหร่ครับ สิบห้าลบหนึ่งเหลือ สิ สี่ ยี่สิบสามลบสองเหลือยี่สิบเอ็ด และสามสิบเอ็ดลบสามเหลือยี่สิบแปดเสร็จแล้วทำไงต่อครับ หาตัวประกอบแยกตัวประกอบครับ เพื่อที่เราจะไปหาหรมนั่นเอง สิบสี่ เกิดจากสองคูณเจ็ด ยี่สิบเอ็ด เกิดจากสามคูณเจ็ด ใช่ไหมครับ ยี่สิบแปด เกิดจากสี่คูณเจ็ด สี่ เกิดจากสองคูณสองคูณเจ็ดนั่นเอง สอง สอง สี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด หรมคือ หรมเท่ากับ ก็เนี่ยครับ มีตัวเดียวก็คือเจ็ดหมายความว่าไงครับ หมายความว่าเจ็ดเป็นจำนวนนับที่มากที่สุดที่ไปหารสิบห้าเหลือเศษหนึ่ง ยี่สิบสามเหลือเศษสอง สามสิบเอ็ดเหลือเศษสามครับ เสร็จแล้ว พี่ขอเช็คนิดนึงนะครับว่าถูกหรือเปล่าอ่ะสิบห้ายี่สิบสามและสามสิบเอ็ดอ่ะเราลองมาหารดูครับว่าไอ้เจ็ดเนี่ยมันหารมันหารสามตัวนี้แล้วแล้วเหลือเศษตามที่มันบอกหรือเปล่าอ่ะเจ็ดหารสิบห้าได้ไหมได้เท่าไหร่ครับเจ็ด สอง สิบสี่ ห้าลบสี่เหลือหนึ่งอ่ะเหลือเศษหนึ่งแสดงว่าอันนี้ถูกต่อไปเจ็ดหารยี่สิบสาม เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด สามลบหนึ่งเหลือสองอ่ะเหลือเศษสองถูกต่อไปเจ็ดหารสามสิบเอ็ด เจ็ดคูณสี่ได้ยี่สิบแปด สามสิบเอ็ดลบยี่สิบแปดเหลือเศษสามอ่ะเหลือเศษหนึ่งและสองและสามตามลำดับเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงเป็นคำตอบที่น่าจะถูกถูกครับถูกเป็นคำตอบที่ถูกต่อไปข้อสองเขาบอกว่าต้องการติดตั้งพัดลมเพดานในห้องประชุมซึ่งกว้าง สิบแปด เมตร ยาว ยี่สิบสี่ เมตร โดยให้พัดลมแต่ละตัวมีระยะห่างเท่ากันและตัวที่อยู่ใกล้ผนังมีระยะห่างจากผนังเท่ากับระยะห่างจากพัดลมตัวอื่นๆจงหาว่าต้องใช้พัดลมอย่างน้อยที่สุดกี่ตัวอ่ะเรามาดูกันสมมตินี่เป็นห้องประชุม ไม่สมประกอบ นี่เป็นห้องประชุม เอาใหม่ คือมันต้องเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ อ่ะ กว้าง สิบแปด ยาว ยี่สิบสี่ สมมตินี่เป็นห้องประชุม เสร็จแล้วเขาบอกว่าให้ติดพัดลมเพดาน โดยมีระยะห่างเท่าๆกัน และตัวอยู่ใกล้ระยะห่างผนัง ห่างจากพัดลมตัวอื่นเท่าๆกันด้วยเหมือนกัน หมายความว่าครับ หมายความว่าตรงนี้ไม่รู้เท่าไหร่ ตรงนี้ก็ไม่รู้เท่าไหร่ แต่ว่าเราต้องหา แต่ว่ามันจะมีจุดตัดใช่ไหมครับ จุดตัดที่เขาไว้ติดพัดลมก็คือตรงจุดนี้ ถัดมาอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเท่าไหร่ แต่จุดตัดก็คือต้องติดตรงนี้ อันนี้ก็เขาให้หาเหมือนกันว่าเท่าไหร่ ให้หาเหมือนกันว่าเท่าไหร่ แต่จุดตัดก็คือตรงนี้ อันนี้คือแถวนอน แถวตั้งก็เหมือนกัน อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ แต่ระยะห่างมันต้องเท่าๆกัน อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าเราหาแล้ว ตรงนี้ก็ต้องติด ตรงนี้ก็ต้องติด ตรงนี้ก็ต้องติดใช่ไหมครับ นึกออกไหมครับ อ่า ประมาณนี้ แสดงว่าเขาให้ อ่ะ บอกก่อนว่าข้อนี้หาด้วยวิธีอะไร แบ่งพื้นที่ใช่ไหมครับ แสดงว่าหาหอรมอ ถูกต้องครับ แสดงว่าเขาให้หาหอรมอนั่นเอง เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าหอรมอคิดเลย สิบแปด กว้าง สิบแปด ยาว ยี่สิบสี่ หน่วยเป็นเมตร หาความ หาระยะ หาระยะของหาระยะของ ของความห่างของพัดลมเพดานแต่ละตัว สิบแปด สิบแปด แยกตัวประกอบเป็น สองคูณเก้า เก้าเกิดจากสองคูณสามคูณสาม ถูกไหมครับ ยี่สิบสี่เกิดจากหกคูณสี่ หกเกิดจาก อ่ะ หกเกิดจากสองคูณสามเป็นหก สี่เกิดจากสองคูณสอง เพราะฉะนั้นหอรมอ หอรมอเท่ากับ ตัวนี้ใช่ไหมครับ สองคูณสาม ที่เหลือไม่ซ้ำแล้ว หอรมอเท่ากับหก หน่วยเป็นเมตร เสร็จแล้วทำไงต่อครับ เราได้หอรมอมาแล้วหกเมตร แล้วก็ไปวาดรูปแบบเมื่อกี้นี้อีก วาดรูปแบบเมื่อกี้นี้อีกครับ กว้างเท่าไหร่นะครับ กว้าง สิบแปด ยาว ยี่สิบสี่ ใช่ไหมครับ กว้าง สิบแปด ยาว ยี่สิบสี่ เมตร หน่วยเป็นเมตรนะครับ แต่พัดลมแต่ละตัวห่างกันเท่าไหร่ครับ พัดลมแต่ละตัวห่างกัน หอรมอเมื่อกี้เราหาได้ หก เมตร หก เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ อันนี้ก็ หก เมตรนะครับ อันนี้ก็ หก เมตร อันนี้ก็ หก เมตร อันนี้ก็ หก เมตร เป็น ยี่สิบสี่ เมตร เพราะฉะนั้น แถวตั้งเราก็จะได้ แถวตั้งเราก็จะได้จุดตัด เอาเป็นเส้นตรงดีกว่า แถวตั้งเราก็จะได้ตามนี้ ลากมาเลย เพื่อให้มันเกิดจุดตัดนะครับ แถวนอน ด้านนี้ หก เมตร ด้านนี้ก็ หก เมตร ด้านนี้ก็ หก เมตร เป็น สิบแปด ยังครับ หกบวกหกบวกหก เป็น สิบแปด แล้ว อ่ะ ต่อไปก็ลากจุดตัดเลยครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ ครบแล้ว แสดงว่าจุดที่เขาต้องติดพัดลมคือตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้กี่ตัวครับ หก ตัว ตอบได้ยังครับ จงหาว่าต้องใช้พัดลมอย่างน้อยที่สุดกี่ตัว นี่ครับ หก ตัวนั่นเองเป็นคำตอบครับ โอเค พอได้นะครับ ได้ โอเค ข้อต่อไปเลยครับ มีส้มอยู่ สาม ชนิด ชนิด หนึ่ง สี่สิบแปด ชนิด สอง หกสิบ และชนิดที่ สาม แปดสิบสี่ ผล ตามลำดับต้องการแบ่งส้มออกเป็นกอง กองละเท่าๆกัน ให้แต่ละกองมีจำนวนมากสุดและไม่เหลือเศษ โดยที่ส้มแต่ละชนิดไม่ปนกันจะแบ่งส้มได้กี่กอง กองละกี่ผล ถามสองคำถามคือจะได้กี่กองและกองละกี่ผล ข้อนี้เน้นไปที่อะไรครับ เน้นไปที่จำนวนผลของส้มใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น แล้วก็เขาบอกว่าแบ่งใช่ไหม แบ่งส้มออกเป็นกองกอง หมายความว่าไงครับ แบ่งส้ม น้องทำมาเยอะแล้วน้องมองออกแน่นอนก็คือหอรมอแน่นอนใช่ไหมครับ ข้อนี้ หอรมอเพราะฉะนั้น กองที่หนึ่ง มี สี่สิบแปด กองที่สองมีหกสิบ กองที่สามมีแปดสิบสี่ผล หาจำนวนผลของแต่ละกองที่มากที่สุด เห็นไหมครับ แต่ละกองมีจำนวนมากที่สุดและไม่เหลือเศษ หน่วยเป็นผลนะครับ แยกตัวประกอบเลยครับ <coughs> แปดคูณหก หกคูณแปด หก แปด สี่สิบแปด หก เกิดจากสองคูณสามได้หก หกคูณแปด แปด เกิดจากสองคูณสองคูณสอง เกิดจากสองคูณสองคูณสอง สอง หก หกคูณแปดได้สี่แปด หกสิบ เกิดจาก หกคูณสิบ หก เกิดจากสองคูณสามคูณสอง คูณห้า สอง สาม หก หก สอง สิบสอง สิบสอง ห้า หกสิบ โอเค แปดสิบสี่ เกิดจากสิบสองคูณเจ็ด สิบสอง เกิดจากสองคูณสองได้สี่ สี่คูณสามได้สิบสอง อ่ะ เดี๋ยวพี่ขอสลับที่แล้วกัน สองคูณสามได้หก หกคูณสองได้สิบสอง สิบสองคูณเจ็ดได้แปดสิบสี่ เห็นแล้วใช่ไหมครับ โอเค หอรมอ หอรมอคือ อันนี้นั่นเอง สองคูณสามคูณสอง มีซ้ำอีกไหมครับ ไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นตอบเท่าไหร่ครับ สิบสองผล แสดงว่าเขาจะแบ่งส้ม <coughs> ออกเป็นกองกองกองละ กี่กองละสิบสองผล นั่นคือคำตอบนี้ กองละกี่ผลได้หนึ่งคำตอบแล้วนะครับ คือกองละสิบสองผลนั่นเอง จะถามว่าจะแบ่งส้มได้กี่กอง แบ่งส้มได้กี่กองก็เหมือนเดิมครับ เอาจำนวน ส้มทั้งหมดมาหารด้วย จำนวน ของส้มหนึ่งกอง จำนวนส้มหนึ่งกองคือเท่าไหร่ครับสิบสองผลแล้วก็หารด้วยสิบสองผลก็หารด้วยสิบสองผล สิบสองหารสี่สิบแปดได้สี่กอง สิบสองหารหกสิบได้ห้ากอง สิบสองหารแปดสิบสี่ได้ เจ็ดกอง สิบสอง เจ็ด แปดสิบสี่สรุปได้ส้มกี่กองครับก็เอามาบวกกันปึ๊บ ปึ๊บสี่บวกห้า สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดเป็นทั้งหมดสิบหกกองครับ เป็นคำตอบ อ่า นี่ครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับเห็นไหมทำบ่อยๆแล้วก็ เราก็จะ ง่ายเองง่ายไปเองนะครับ อ่ะข้อต่อไปเลยนักเรียนกลุ่มหนึ่งเป็นชายหกสิบ สี่คนเป็นหญิงเก้าสิบหกคน ถ้าต้องการจัดนักเรียนจัดแถวนักเรียนชายและหญิงให้ ได้แถวละเท่าๆกัน และ เป็นแถวยาวที่สุด เป็นแถวยาวที่สุดคือให้จำนวนคนมากที่สุดเพราะฉะนั้นเขาต้องเน้นที่จำนวนคน โดยไม่ให้นักเรียนชายและหญิงอยู่ในแถวเดียวกันจะต้องไม่ปนกันแสดงว่ามันต้องหาร แบ่งแล้วมันต้องหารลงตัวเพราะฉะนั้น แบ่ง ข้อนี้ ใช้อะไรครับถูกต้องครับใช้หอรม อ่าแล้วก็ในเมื่อรู้แล้ว แยกตัวประกอบเลยครับชายหกสิบสี่คน หญิง เก้าสิบหกคน หกสิบสี่เกิดจากแปดคูณแปด แปดคูณแปดเกิดจากสองคูณสองคูณสอง คูณสองคูณสองคูณสอง สองคูณกันทั้งหมดหกตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปด แปดคูณสองเป็นสิบหก สิบหกคูณสองเป็นสามสิบสอง สามสิบสองคูณสองเป็นหกสิบสี่โอเคถูกต้อง เก้าสิบหกเกิดจากสิบสองคูณแปด เป็นเก้าสิบหกใช่ไหมครับสิบสองคูณแปดเกิดจาก แปดเกิดจากสองคูณสองคูณสองเป็นแปด ใช่ไหมครับ เป็นแปดแล้วต่อไปสิบสองเกิดจากสองคูณสองคูณสามถูกไหมครับ อันนี้รวมกันได้แปดอันนี้คูณกันได้แปดอันนี้คูณกันได้สิบสอง สิบสองคูณแปดได้เก้าสิบหกโอเคถูกนะครับ อ่ะเรารู้แล้วว่าหาหอรมอ เพราะฉะนั้นหอรมอคืออะไรครับ หอรมอคืออะไร ก็นี่ครับเซตนี้ ปึ๊บ สองคูณกันห้าตัว สองคูณสองคูณสอง คูณสองคูณสองคูณสองคูณกันห้าตัวได้สามสิบสองหน่วยเป็น เราเน้นไปที่คนเพราะฉะนั้นหน่วยเป็นคน สามสิบสองที่ได้คือสามสิบสองคนหมายความว่าไงครับ หมายความว่าแต่ละแถว มีนักเรียน กี่คนครับสามสิบสองคนนั่นเอง แล้ว อ่ะเราได้คำตอบที่หนึ่งมาแล้วถูกไหม คำตอบที่หนึ่งคือแถวละกี่คนแถวละสามสิบสองคนเป็นคำตอบ ต่อไปอีกคำถามหนึ่งเขาถามว่า จะจัดได้กี่แถวก็เอาจำนวนนักเรียนทั้งหมดชายหกสิบสี่หญิงเก้าสิบหก มาหารจำนวนนักเรียนของแต่ละแถว ใช่ไหมครับแต่ละแถวหารได้สามสิบสองคนเท่ากับ สามสิบสองหารหกสิบสี่ได้กี่แถวครับได้สองแถว แล้วสามสิบสองหารเก้าสิบหกได้เท่าไหร่ครับ ได้สามแถวนั่นเอง รวมแล้วเป็นกี่แถวครับ รวมแล้วได้ทั้งหมด ห้าแถว เป็นคำตอบครับ โอเค ไงครับ ใช้เวลาเร็วมากเลยใช่ไหมครับแต่ละข้อถ้าน้องๆทำคล่องแล้ว อ่ะต่อไป ไม้อัดแผ่นหนึ่งกว้างหนึ่งร้อยสี่เมตรยาวหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเมตรนำมาตัดเป็นแผ่นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีขนาดเท่ากันทุกแผ่น ให้ได้แผ่นขนาดใหญ่ที่สุดและไม่เหลือเศษ แผ่นใหญ่ที่สุดแสดงว่าเน้นไปที่ความยาว ของ ความยาวของอะไรครับ ความยาวของตัวเนี้ยสี่เหลี่ยมจัตุรัส ฮะ เสร็จแล้ว ข้อนี้เขาเขาบอกว่าตัดนำมาตัดหรือนำมาแบ่ง แน่นอนครับ หรม โจทย์แบบนี้เราเคยทำมาเยอะแล้วอ่า วิธีทำทำยังไงครับ เขาบอกว่าตัดใช่ไหมครับตัดก็ตัดนี่คือจุดตัดอันนี้คือแนวคิดก่อนนะครับ ตัดตัด อันนี้ไม่รู้เท่าไหร่ อันนี้ไม่รู้ยาวเท่าไหร่ เขาให้เราหา แล้วก็นับจำนวน นับจำนวนแผ่นที่ตัดได้ใช่ไหมครับ อ่าโอเคประมาณนี้นะครับ ต่อไปหาหรมเรารู้แล้วหรมคือ กว้างหนึ่งร้อยสี่ ยาวหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งร้อยสี่ แยกตัวประกอบเป็น อ่าตัวเลขมันเยอะใช่ไหมครับอ่าโอเคตัวเลขมันเยอะ ไม่เป็นไร ทำเป็นต้นไม้เลย ใช้อะไรก่อนครับใช้สอง ห้าคูณสองเป็นสิบ สองหารสิบได้ห้า สองหารสอง สองหารสี่ได้สอง ห้าสิบสองใช่ไหมครับอ่า ห้าสิบสองก็แยกเป็นเท่าไหร่ครับ สองคูณยี่สิบหกใช่ไหมครับ ถูกไหมยี่สิบหกแยกเป็นสิบสามคูณสองถูกไหม สิบสาม ยี่สิบหก ห้า สอง ร้อยสี่อ่ะโอเคเพราะฉะนั้น ร้อยสี่ก็คือสองคูณสองคูณสอง แล้วก็คูณด้วย สิบสาม อืมโอเค ต่อไป หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แน่นอนลงท้ายด้วยห้ามันต้องมีมันต้องหารห้า ห้ามันต้องหารได้แน่นอนอยู่แล้ว ใช่ไหมครับห้าหารสิบเก้าได้ ห้า สาม สิบห้า สิบเก้าลบสิบห้าเหลือเศษสี่ ห้า เก้า สี่สิบห้า ใช่ไหมครับ ห้า เก้า สี่สิบห้า เสร็จยังครับ ยังไม่เสร็จอันนี้ใช้แม่อะไรหารได้ครับแม่สาม ใช่ไหมครับสาม หนึ่ง สาม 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 เก้า ถูกไหมครับถูกเพราะฉะนั้น ตัวประกอบก็คือสามคูณห้าใช่ไหมครับ สามคูณห้าคูณด้วย สิบสาม อ่ะหอรมอ หอรมอเท่ากับ อ๋อหน่วยเป็น เรา เราหาความยาวใช่ไหมครับหน่วยต้องเป็นซม เซนติเมตรนะครับย่อนะครับหอรมอก็คือตัวที่ซ้ำกันมีแค่ตัวเดียวคือสิบสามแสดงว่าเขาตัดแบ่งด้านละ สิบสามนั่นเอง เสร็จแล้ว สิบแล้วอ่า หอรมอเท่ากับสิบสาม ด้านนี้ ด้านนี้ยาวหนึ่งร้อยสี่ด้านนี้ยาวหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หนึ่ง ศูนย์เฮ้ย ด้านนี้ยาวหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ด้านนี้ยาวหนึ่งร้อยสี่น้องครับ น้องจะต้องมานั่ง น้องจะต้องมานั่งทำอย่างนี้ไหม กว่าจะครบหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแก่งำเหงือกเลยครับน้อง ใช่ไหมเออเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นทำยังไงครับก็เอาตัวเนี้ยมาหารเลย เอาตัวเนี้ยมาหารเลย หารได้เท่าไหร่ครับสิบสามหารเก้าสิบห้าได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าหารด้วยสิบสาม สิบสาม หนึ่ง สิบสาม สิบเก้าลบสิบสามเหลือหก สิบสามคูณห้าได้หกสิบห้า เหลือศูนย์ พอดีเพราะฉะนั้น ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ สิบห้าใช่ไหม เพราะฉะนั้น เราเอา เราเอาหอรมอเนี่ยสิบสามเนี่ยมาหารร้อยเก้าสิบห้าได้สิบห้า สิบห้าหมายความว่าไงครับหมายความว่าตัวนี้ แบ่งกันนะครับ ได้ทั้งหมดสิบห้าด้าน ใช่ไหมครับ พอด้านนี้ สิบสาม ด้านนี้ก็ สิบสาม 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 ทั้งหมด สิบห้า ด้านก็คือยาว หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แล้วด้านนี้ล่ะครับ ก็เอาตัวนี้มาหารตัวนี้เหมือนเหมือนเดิมครับ หนึ่งร้อยสี่ หารด้วย สิบสาม ได้เท่าไหร่ครับ แปดคูณสามคูณอะไรได้ลงท้ายด้วยสี่ สามคูณแปดนี่ครับ แปด สาม ยี่สิบสี่ ใส่สี่ตัวสอง แปด หนึ่ง แปดตัวสองเป็นสิบ เป็นหนึ่งร้อยสี่ แสดงว่าด้านนี้เท่ากับ แปด ใช่ไหมครับ แล้วเสร็จแล้วด้านนี้ยาวแปดก็คือ สิบสาม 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 ทั้งหมด แปด ด้าน เราจะหาจำนวนทั้งหมด ใช้อะไรครับ ใช้ตัวนี้คูณตัวนี้ เอา สิบห้า คูณด้วย แปด จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ แปด ห้า สี่สิบ ใส่ศูนย์ ทด สี่ แปด หนึ่ง แปด อีกสี่ เป็น สิบสอง สรุปตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยเป็นแผ่น นั่นเอง งงไหมครับว่าทำไมเอามาเอาเอามาคูณกัน ไม่งงใช่ไหมครับ เพราะว่าด้านนี้มี สิบห้า ด้านใช่ไหมครับ ด้านนี้มี สิบห้า ด้าน ด้านนี้มีเท่าไหร่ครับ แปด ด้าน มันก็เหมือนกับการหาพื้นที่ของอะไรครับ หาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมนั่นเอง เอาจำนวนแผ่นด้านนี้คูณด้านนี้ อ่ะ เผื่อใครยังไม่เข้าใจสมมติใช่ไหมครับ นี่เป็นรูปสี่เหลี่ยม สมมติ ไอ้รูปนี้มีกี่แผ่นครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ด้านนี้มี รูปนี้มีทั้งหมด เก้า ใช่ไหมครับ เก้า แผ่นใช่ไหมครับ เสร็จแล้ว ด้านบนเท่าไหร่ครับ สามอ่ะ หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหมครับ ด้านล่างนี้ล่ะ หนึ่ง สอง สาม ด้านล่างนี้ก็สาม เห็นไหมครับ มันเกิดจากเอาด้านนี้คูณด้านนี้ คูณกันเกิดจาก สาม คูณ สาม สาม คูณ สาม เท่ากับ เก้า เท่ากับจำนวนทั้งหมดนั่นเอง เดี๋ยวให้ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง เผื่อน้องบางคนไม่เข้าใจสมมติ ด้านนี้แบ่งสามเหมือนเดิม แต่ด้านนี้พี่เปลี่ยนใหม่ พี่เป็นแบ่งสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ด้านนี้ยาวเท่าไหร่ครับ ด้านนี้มีสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ด้านนี้มีเท่าไหร่ครับ ด้านนี้มีหนึ่ง สอง สาม ด้านนี้มีสาม เอาสี่ไปคูณสามได้เท่าไหร่ครับ สิบสอง เห็นไหมครับ ก็คือตรงกับ จำนวนทั้งหมด เพราะฉะนั้นไอ้นี่ก็แบบเดียวกันครับ ด้านนี้ยาว สิบห้า ด้านนี้ยาว แปด เอา สิบห้า คูณ แปด ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตอบจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ แผ่นเป็นคำตอบนะครับ ข้อนี้ ข้อ